เกมนี้ให้ชื่อตอนว่าคิดการใหญ่ใจต้องถึงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆสหายนักโขกทุกทุกท่านมาพบกับ ไก่เก้าฟ้านะครับ ในหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้ากันอีกเช่นเคยนะครับ เกมนี้ก็จับคู่มาเจอกับท่าน เอ็น จี อี นะครับ เป็นผู้เล่นทางบ้านครับหมากสีขาวครับ มาพบก็โจมตีเลยนะครับจังหวะนี้เสริมโคนขึ้นทางด้านปีกขวาโอ้โหปูสี่เบี้ยนะครับ ลักษณะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวหมากนะครับ ตัวใหญ่ยังขึ้นมา support เบี้ยไม่ทันนะครับ จังหวะนี้ก็เลย ขึ้นม้าไปก่อนคู่ต่อสู้ฉีกโคนแบบนี้จะนำเรือมาใช้งานใช่ไหม แบบนี้ก็เอามอนยันหลักไปก่อนครับนะครับ ต้องการทำให้เบี้ยนะครับ เป็นเบี้ยฟันหลอนะครับ คู่ต่อสู้สวนครับ สวนแบบนี้ก็กินก่อนนะครับ แล้วก็ คู่ต่อสู้กินสวนครับแน่ถ้าไม่งั้นเบี้ยริมกินมาก็กินตัดเรือนะครับ แล้วกินตัดเบี้ยยอมเสียเม็ดนะครับได้สองหนึ่งนะครับ แต่คู่ต่อสู้รู้ทันครับก็ไม่เป็นไรครับ ก็ เอาเม็ดกินขึ้นไปถ้าเบี้ยขาวกินมาอือเอามากินครับคู่ต่อสู้เหมือนจะรู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ก็ดันโคนขึ้นไป เฉยๆนะครับเรียบๆนะครับ ตอนนี้เราได้แท่นนะครับแท่นเม็ดนะครับ ก็มณโฑนั่งแท่นที่เรียบร้อยนะครับ คู่ต่อสู้เสริมม้าขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ไปครับนำเม็ดไป เล่นงานม้าก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ถอยกลับไปเป็นม้าโยงขวาเหมือนเดิมก็ดันโคนขึ้นไปครับจะนำโคนขึ้นไปนะครับ ไปยืนแท่นนะครับ ที่ตำแหน่งงองูสี่นะครับแทนเม็ดนะครับไหลขึ้นไปครับ โจมตีเบี้ยอีกนะครับจับไว้ก่อนครับโคนมาแบบนี้ ยกมาไปจับไหม มาไปจับขุนผูก ขึ้นวังในหรือวังนอกก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะถอยมากลับมาในตำแหน่งของม้าซ้อนซ่อนรักนะครับ ตำแหน่งงองูสามนะครับถอยกลับมาครับ ถอยกลับมาผูกเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะดันโคนมาต่อโคนเราหรือเปล่า ก็ถอยกลับมาก่อนก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามที่จะทำลายแท่นแน่นอนครับจังหวะนี้ไหลเบี้ยทางด้านปีกขวาขึ้นไปนะครับ ต่อนะครับต่อเราไม่สนนะครับ นิ่งๆไว้นะครับไหล โคนฉีกออกไปทางด้านปีกขวาจะนำมาใช้งานนะครับ ในตำแหน่งชอชิงสี่นะครับ อาจจะต่อโคน หรือเปล่าเดี๋ยวเราดูอีกทีครับนะครับ คู่ต่อสู้ไหลเม็ดขึ้นมาต่อเม็ด กินมาก็ อืมกินมาต้องใช้ ต้องใช้โคนกินเนาะใช้ม้ากินเขากินสองหนึ่ง จังหวะนี้เก็บขุนขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับ อ้าวใช้โคนกินโคนซะงั้นอ่ะถอยเม็ดกลับมาครับ รักษาแท่นไว้ก่อนครับ แท่นหมากนะครับก็ได้เปรียบตรงทำทำให้เราเดินง่ายขึ้นนะครับ คู่ต่อสู้ก็จะไหลตัวหมากขึ้นมาลำบากพอสมควรนะครับ ได้แท่นถาวรแบบนี้นะครับขยับขุนหนีเป็นที่เรียบร้อย อยู่ในตำแหน่งของขุนพึ่งใบบุญครับขุนตรงกันครับ คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมานะขุนตัวเองเนาะอ่ะไม่สนครับ ปูเบี้ยคู่ขึ้นไป เบี้ยที่ดีนะครับก็พยายามดันให้เป็นเบี้ยคู่ให้ได้นะครับ คู่ต่อสู้ไหลมาขึ้นมาต่อม้าเราซะงั้นนะ ไม่เอาไม่เอารุกปักเข้าไปก่อนหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกัน นะครับ ขุนขยับไปแล้วนะครับก็แทะเสาริมเสาริมนะครับเสาริมเข้าไป นอกกินในนอกกินในเข้าไปครับแบบนี้นะครับ ก็มีโครงการนะครับที่พยายามที่จะระเบิดหน้าบ้านของสีสีขาวนะครับหรือบ้านนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะไม่เอากับเราแน่นะฮะ อาจจะ อาจจะดัน ดันเบี้ยขึ้นมานะครับเบี้ยหน้าขุนของสีขาวนะครับ จริงๆด้วยนะครับแบบนี้กินตัดปักเข้าไปโคนนั่งแท่นนะครับได้แท่นสองแท่นครับ แท่นสองแท่นเดี๋ยว มีไอเดียที่จะนะครับ ถ้าเราคิดการใหญ่ใจต้องถึงนะครับ อาจจะนำเรือมาประกบคู่นะครับ กินเบี้ยนะครับ อืมเอาเรือมาเลยไม่ดีครับ ติดตำแหน่งรุกม้ารุกนะครับของสีขาวนะครับแต่เรามีม้ายืนอยู่ก็จริงครับ ถ้าคู่ต่อสู้เอาเรือตัดล่ะ เสียเม็ดม้าเม็ดม้าแรกเรือ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเม็ดเบี้ยพอได้นะครับ เม็ดม้านี่แรงเกินนะครับ ขยับขุนมาอยู่ตากดไหม ใช้วิชาขุนล่อเป้าแล้วกันครับป้องกันม้าของสีขาวด้วยนะครับไม่ต้องการให้ขยายตัวหมากนะครับ ขยับขุนมาอยู่ตากดเลยนะครับแน่มีที่ไหนนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับอ่ะว่ากันไปครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับทางช่องแดงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Subscribe สักหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้โคนมาแล้วก็เอาเรือมาประกบคู่เลยครับ หวังจะกินสองนะครับคู่ต่อสู้น่าจะนะครับ ถอยม้าหรือเปล่าถอยม้ากินม้านะครับ ถ้าขุนมาผูกก็เอาคน สับเบี้ยเบี้ยกินขึ้นมาหงายเบี้ยนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับก็เบี้ยแรกโคนไปนะครับ นะครับเราต้องการที่จะโจมตีคู่ต่อสู้กินปักเข้าไปหงายเบี้ยครับ นะครับ เรือของเราพร้อมกว่านะครับ นะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปอยู่แถวๆสีลมสวนลุมนะครับ อาจจะมีเสียงรถไฟฟ้าครับเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อในตำแหน่งนี้ครับก็มารับชมกันนะครับ นำเรือมาผูกกิน เรือกินเรือรุกเรือริมรุกปักเข้าไป รุก รุก ก็น่าจะได้นะครับเอาเบี้ยกินเบี้ยนะครับ ถ้าเขาเอาเรือกินนะครับก็มีแต้มเล่นอยู่พอสมควรนะครับ ก็เอาเรือรุกเข้าไปนะครับ เอาเรือกินเรือม้า ม้าทาง ม้าที่ตำแหน่งงองูนะครับงองู หกนะครับ ขานแต้มตามมุมมองของสีดำนะครับ ม้างองูหกของสีขาวนะครับขาดอยู่นะครับ ม้าข้างโคนนะครับ คู่ต่อสู้จะกินไหม นะครับกินเอาเรือรุก เขาติดเรือ อ้าวไม่ไม่กินครับไม่กินก็เอาเรือ ไปก่อกวนอีกหนึ่งที รุก ขึ้นหรือลงตกแปดไหม นะครับลุกไปอีกหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเรือเราพร้อมที่จะใช้งานมากกว่านะครับ ม้าดำยืนในตำแหน่งที่สวยงามนะครับตามท้องเรื่องนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ อืม ต้องการเอาเรือลำไปใช้งาน ถ้าเราเปิดเบี้ยเขาก็กินเรือเราก็ ทิ้งเบี้ยนะครับนะครับคิดการใหญ่ใจต้องถึงนะครับ ทิ้งเบี้ยครับเบี้ยลอยฟ้าครับผู้ต่อสู้กินมับเข้ามาก็รุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ ขึ้นไหม ต้องขึ้นมาเท่านั้นครับเราจะลอยเบี้ยนะครับ นะครับดูเหมือนจะเสียสามหนึ่งนะครับสามสองนะครับแต่เราจะมีตำแหน่งเรือนะครับ เรือลำบนสุดของสีดำนะครับรุกที่ตำแหน่งชอชิงเจ็ดนะครับ ม้าก็จะฟรีนะครับ หรือว่าจนครับน่าสุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับเหมือนมีแต้มนะครับ ลอยเบี้ยขึ้นไปนะครับอยู่ข้างล่างดีๆนะครับไม่ไปนะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ นะครับ จูงนางเข้าห้องนะครับ นางมาเองนะครับในตำแหน่งนี้ลุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกนะครับ มากินก็เอาเรือรุก นะครับติดแต้มจนแล้วนะครับ ดีที่สุดต้องถอยม้าไปปิดนะครับ ถอยม้าไปปิดก็ นะครับ เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับปิดกล่องนะครับ ก็เอาเรือนะครับ ลำไหนก็ได้ครับกินนะครับเอาลำขวามือดีกว่านะครับไม่ได้ใช้งานครับมากินครับรุกจนสวยงามก็ก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ